ในส่วนต่อไปนะครับ เราจะไปดูกันที่ Behavior Report นะครับ อยู่ที่เมนูด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ Behavior Report หรือว่าถ้าจะแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆ ก็คืออ่า report ที่บอกข้อมูลเกี่ยวกับพฤติกรรมของผู้ที่เข้ามายังเว็บไซต์ของเรานะครับ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถปรับปรุงเว็บไซต์ และปรับปรุง media ปรับปรุง แผนกลยุทธ์การตลาดต่างๆ ให้เหมาะกับผู้ใช้ของเรามากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ในส่วนของ Behavior Report เนี่ยจะประกอบไปด้วย สาม ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือ New versus Returning ก็คือพูดเกี่ยวกับผู้ใช้ที่เป็นผู้ใช้ที่เข้ามาเว็บไซต์ครั้งแรก และผู้ใช้ที่กลับเข้ามายังเว็บไซต์ของเราอีกครั้ง Frequency and Recency นะครับ พูดถึงเกี่ยวกับ Frequency ก็คือความถี่นะครับ ส่วน Recency ก็คือระยะเวลาจากครั้งล่าสุดที่เข้ามายังเว็บไซต์ เปรียบเทียบกับก่อนหน้านั้นที่เข้ามายังเว็บไซต์ว่าห่างกันจำนวนกี่วันนะครับ ส่วนที่ สาม คือ engagement engagement report จะพูดเกี่ยวกับระยะเวลาที่ผู้ใช้ใช้บนเว็บไซต์ของเรา และจำนวนหน้า หรือความลึกของเว็บไซต์ที่ผู้ใช้เข้ามายังเว็บไซต์ของเรา ซึ่งเราจะมาดูกันในแต่ละ report เลยนะครับ ในส่วนแรกก็คือ new versus returning ซึ่ง new versus returning จะดู user ออกเป็น สอง ประเภทก็คือประเภทที่เป็น user ใหม่ และประเภทที่กลับเข้ามายังเว็บไซต์ของเรา อีกครั้งนะครับ ซึ่งก็จะมีmetric ต่างๆ ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ในการที่จะให้ข้อมูลในการที่เราปรับปรุงต่างๆได้ อย่างเช่นจำนวน session เราก็สามารถดูเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ว่าเปอร์เซ็นต์ผู้ใช้ใหม่กับผู้ใช้ที่กลับมายังเว็บไซต์ของเราเนี่ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ โดยที่เราเนี่ยก็สามารถเปรียบเทียบกับจำนวน transaction หรือ จำนวน goal ก็ได้นะครับ สมมติเว็บไซต์เราไม่ใช่เว็บไซต์ขายของเป็นอย่างอื่นเนี่ย เราก็อาจจะตั้ง goal เราก็สามารถเปรียบเทียบ goal ของเราได้ โดยเปลี่ยนได้ที่ตรงนี้นะครับ อาจจะเปลี่ยนเป็น all goals ในส่วนด้านขวามือก็จะเปลี่ยนเป็น goal conversion goal completion แทนนะครับ แต่ว่าถ้าเราเป็นเว็บไซต์ e-commerce เนี่ย ก็กลับมาที่ e-commerce เราก็จะสามารถเห็นว่า user แต่ละประเภทเนี่ยมีการซื้อขายจำนวนเท่าไหร่ สร้างรายได้ให้กับเราเท่าไหร่ นะครับ รวมไปถึง conversion rate ซึ่งยกตัวอย่างเว็บไซต์ที่ผมเอามาเป็นตัวอย่างนี้เนี่ย ก็จะเห็นว่าถึงแม้ว่า visitor ใหม่เนี่ยประกอบไปด้วย เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แต่ว่าการซื้อขายส่วนใหญ่เนี่ยเกิดขึ้นกับผู้ที่ใช้ที่เข้ามายังเว็บไซต์ของเราแล้วนะครับ รวมไปถึงเราก็สามารถดูรายได้ user ใหม่กับ user เก่าได้นะครับเอ่อ conversion rate ก็ทำให้เห็นว่าจะเห็นว่าในจำนวน user ใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์มีเพียง ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ที่ทำการซื้อของบนเว็บไซต์ของเรา แต่ถ้าเป็นผู้ที่กลับเข้ามายังเว็บไซต์ของเราอีกครั้ง มีถึง ศูนย์จุดหก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่กลับมาซื้อของยังเว็บไซต์ของเรา เราก็สามารถนำส่วนนี้มา ไตร่ตรองแล้วก็คิดถึงวิธีการที่เราจะปรับปรุง media หรือปรับปรุงเว็บไซต์ของเราได้ ว่าทำยังไงถึงจะให้ผู้ใช้ที่เข้ามาเว็บไซต์เราครั้งแรก แต่ว่าเขาอาจจะไม่สามารถตัดสินใจซื้อของตั้งแต่ครั้งแรกได้ เราจะมีวิธีการทำให้เขากลับมายังเว็บไซต์ของเราใหม่อีกครั้งอย่างไร อาจจะให้เขา register หรือสมัคร newsletter หรือสมัครทาง Facebook เพื่อให้เราส่งข้อมูลไปหาถึงเขาอีกก็ทำได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าข้อมูลที่เราเห็นเนี่ยเป็นอย่างไรและเว็บไซต์ของเราเป็นเว็บไซต์อะไรนะครับ ในส่วนที่ สอง ที่จะพูดถึงก็คือ frequency and recency ในส่วนนี้ก็จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับความถี่นะครับ ในส่วนแรกก็คือ count of session นะครับ ก็จะเห็นว่า user ที่เข้ามาเว็บไซต์ของเราเพียงครั้งเดียวมีจำนวนเท่าไหร่ สอง ครั้งจำนวนเท่าไหร่ และในถึงท้ายๆเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น bucket เป็นกลุ่ม เก้าถึงสิบสี่ ครั้ง สิบห้าถึงยี่สิบห้า ครั้ง ยี่สิบหกถึงห้าสิบ ครั้ง ซึ่ง ถ้าเราเป็นเว็บไซต์ขายของเนี่ย เราก็อาจจะลองดูว่ามีผู้ใช้ที่กลับเข้ามายังเว็บไซต์ของเราหลาย ๆ ครั้ง มากน้อยขนาดไหน ผู้ใช้ใช้เวลาในการตัดสินใจนานไหมนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเว็บไซต์ประเภทอื่น เช่นเว็บไซต์ประเภท บล็อก เป็นต้นนะครับ เราก็อาจจะคาดหวังว่าผู้ใช้เนี่ยกลับเข้ามายังเว็บไซต์ของเราบ่อยๆ เพราะว่าบล็อกเราอาจจะมีการอัปเดตเนื้อหาทุกวัน หรือเป็นเว็บไซต์ข่าว เราก็จะดูได้ว่าคนพวกนั้นเนี่ยมีความถี่เข้ามาเว็บไซต์เราเนี่ยในช่วงเวลาที่เราเลือกจำนวนกี่ครั้งนะครับ ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือ day last day since last session นะครับ อันนี้ก็จะบอกถึงจำนวนวันจาก ครั้งล่าสุดไปถึงครั้งก่อนหน้านั้น ว่ามีจำนวนทั้งหมดกี่วันนะครับ ในส่วนเว็บไซต์ของผมเนี่ยก็จะเห็นว่าในส่วนของ แปดถึงสิบสี่ สิบห้าถึงสามสิบ สามสิบเอ็ดถึงหกสิบ วัน ก็มีเยอะพอสมควรนะครับ นั่นอาจจะทำให้ผมรู้ว่าในกลยุทธ์ของผมเนี่ย ผมต้องมีกลยุทธ์ส่วนหนึ่งสำหรับผู้ที่เข้ามายังดู สินค้าของผม แล้วก็ยังออกไปเว็บไซต์อื่นเพื่อหาข้อมูล ก่อนที่จะกลับเข้ามาเว็บไซต์ของผมใหม่ แล้วก็ซื้อสินค้า แล้วก็อาจจะมีการปรับปรุง media หรือ strategy ของเราเนี่ยตามที่เราข้อมูลที่เราเห็นนะครับ ในส่วนต่อไปก็คือ engagement นะครับ สังเกตว่าถ้าเราดูในส่วนของ Audience Overview Report เนี่ย เราก็จะเห็นค่าเฉลี่ยว่าผู้ใช้เข้ามายังเว็บเรากี่วินาที หรือ page depth เท่าไหร่ แต่ในส่วนนี้เนี่ยก็ทำให้เราเห็นถึง bucket ทำให้เรา รู้ได้ว่าส่วนใหญ่เนี่ยผู้ใช้เข้ามายังเว็บไซต์ของเราเนี่ย ใช้เวลาเท่าไหร่ ส่วนแรกคือศูนย์ถึงสิบ วินาทีเนี่ย ส่วนนี้อาจจะพูดได้เลยว่าเขาอาจจะเข้ามาเว็บไซต์ โดยที่อาจจะไม่ใช่ความต้องการของเขาจริงๆ อาจจะ search มาแล้วก็ไม่เจอสิ่งที่เขาต้องการแล้วก็ออกไปนะครับ บางทีเราก็อาจจะดูในส่วนของที่เกิน สิบ วินาที ซึ่งส่วนนี้อาจจะเป็นส่วนของผู้ใช้ที่เข้ามายังเว็บไซต์ของเรา ที่มีความต้องการจะทำอะไรสักอย่างบนเว็บไซต์ของเราจริงๆ ว่าเขาใช้เวลาเท่าไหร่ ซึ่งในส่วนนี้ถ้าอยากจะตัดส่วนนี้ออกไปเนี่ยเราก็อาจจะเพิ่ม segment เข้าไปได้เป็นต้นนะครับ ในส่วนนี้ผมก็จะเห็นว่าผู้ใช้ของผมส่วนใหญ่เนี่ยใช้เวลาอยู่ประมาณ สาม นาทีถึง ห้า นาที นะครับ แล้วก็ดู page depth ก็จะเห็นได้ว่าผู้ใช้ที่เข้ามายังเว็บไซต์ของเราเนี่ยส่วนใหญ่จะคลิกเพจทั้งหมดกี่เพจนะครับ ในส่วนนี้นอกจากจะทำให้เรารู้ข้อมูลเกี่ยวกับผู้ใช้เว็บไซต์ของเราได้เพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยบางทีในการที่เราพัฒนาเว็บไซต์ และเว็บไซต์เราเป็นเว็บไซต์คอนเทนต์เราอาจจะดู metric หรือ report นี้นะครับ เพื่อดูว่าเว็บไซต์เราพัฒนาไปถูกทางหรือเปล่า คนเข้าเว็บไซต์ของเรา เราสามารถพัฒนาเว็บไซต์จนคนเข้าเว็บไซต์ของเราเนี่ยมีความลึกของเว็บไซต์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หรือใช้เวลาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หรือเปล่า ก็สามารถดูในส่วนนี้ได้นะครับ